เย็นนี้จะแกงฟักทองใส่ไก่ให้จาขอบนะคะ Born he be army นะ now.
The army now.
<laughs> No, not now, October.
October.
But he do today.
How they do? They make lottery or?
Yeah, you have to shoot red one, black one.
Okay, have, yeah.
And then 35 people, last 35 people have only one leg. One he put hand inside, he get one leg. <laughs> Everything black. Everybody have very happy.
<laughs> How long time he has to go? 1 year, 2 year?
2 year, I think.
Oh no.
October, I think good. Me and Gail very happy.
Because you think good for him to meet more people.
Yeah, because he stay at home, he really naughty now.
He very naughty.
Yeah, and then we want him to be army.
Yeah. <laughs>
Yeah.
Okay. Why he naughty?
You know, young boy.
Drinking?
Many things. <laughs> Young boy.
Yeah.
We cannot stop him. Naughty. อันนี้สมศรีจะเอาพริกแกงลงไปผัดกับกะทิก่อนนะคะ แกงฟักทองใส่ไก่ คือเนื้อไก่มันเป็นเนื้อไก่ที่นี่อะเนาะ มันสุกง่าย ถ้าเราแกงนานอะแกงนานๆมันก็จะแข็งเนื้อไก่อะเราจะเอาฟักทองใส่ก่อนนะคะ เนื้อไก่เราจะใส่ทีหลังค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะ ส่วนมากฝรั่งเขาจะกินอกไก่หรือว่าสะโพกไก่ที่ไม่มีกระดูกเนาะ ถ้าเป็นแถวบ้านเราเขาก็จะใส่เนื้อไก่ก่อน ผัดกับพริกแกงก่อนเนาะ แต่อันนี้ไม่ต้องค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็ใส่ชูรสลงไปค่ะ สูตรใครสูตรมันนะคะ บ้านนี้จะไม่ใส่ใบโหระพาเพราะว่าคุณสามีไม่กินเนาะก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เนื้อไก่สมศรีจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันสุกง่าย แป๊บเดียวก็สุกแล้วเจ้า เราจะแกงฟักทองให้มันสุกก่อน ใส่วิปปิ้งครีมลงไปนิดนึงกะทิมันไม่พอนะสมศรีก็เลยใส่วิปปิ้งครีมเจ้า แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ ตักราดข้าวไปให้เจาคอบเลยเจ้า แกงฟักทองใส่ไก่
I love pumpkin. Put this one down.
จริงเหรอ
I hope if you cook enough.
I cook enough ใช่ไหม
Sauce tastes good. Sauce, not salt. Sauce.
You want more?
No.
Ah,
Sauce.
yeah.
Salt.
Yeah, I not put.
No.
อร่อยไหม
Mm.
<laughs> Hot ใช่ไหม Pumpkin.
Nice.
นั่นลูกบอย
Soft, a little bit hard. Tastes a little bit like potato, but also sweet and
ซ้ายตัวขวาตัว อยู่ร่วมกันไม่ได้เดี๋ยวขบกัน ใช่ไหมลูก อยู่ด้วยกันไม่ได้เดี๋ยวกัดกัน ใช่ไหม
I got the clean hands.